อะไรคือบทลงโทษของผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศหรือผู้ที่ผิดประเวณีที่ทำซีนา หะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านซะมุรอบินจุนนุบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถามคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่ท่านนบีนั้นมักจะถามบรรดาซอฮาบะห์ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการฝัน โดยท่านกล่าวว่า ฮันรออาอะฮัดุนมินกุมมินรุยา พวกท่านมีใครฝันเห็นอะไรบ้างในตอนเช้าของวันนั้นท่านกล่าวว่า ฉันได้ฝันเห็นในตอนกลางคืน มีสองคนมาหาฉันหมายถึงมลาอิกะฮ์ญิบรีลและมีกาอีล แล้วทั้งสองก็ได้ปลุกฉันและกล่าวกับฉันว่า จงลุกขึ้นจงไปเถิด ในรายงานระบุว่าดังนั้นเราก็ได้ออกไปและเราก็ได้มาถึงที่หนึ่งที่เหมือนกับเตาไฟทันใดนั้นก็มีเสียงต่างๆเอะอะโวยวาย ท่านก็เล่าต่อไปว่า พวกเราได้มองเข้าไปในนั้น พบว่ามีบรรดาผู้ชายและผู้หญิงที่อยู่ในสภาพเปลือยกายจำนวนมาก ทันใดนั้น ก็มีเปลวไฟเกิดขึ้นมาจากเบื้องล่างของพวกเขา เมื่อไฟนั้นได้มาถึงพวกเขาก็จะร้องโวยวายและโอดครวญ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวถามมลาอิกะห์ทั้งสองบอกว่า กุนตุละฮุมามาฮาอุละพวกเขาเหล่านั้นเป็นใครกันเล่า ฟะกอลา วะอัมมัรริจาลุวันนิซา อัลอุราตุลลซีฟีมิสลิบินาอิตตันนูร ฟะละฮุมุซซุนาตวัซซะวานี มลาอิกะห์ทั้งสอง ได้ตอบกับคำถามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า บรรดาผู้ชาย และผู้หญิงที่เปลือยกาย ซึ่งอยู่ในที่หนึ่งที่เหมือนกับเตาไฟ เหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศบรรดาผู้ที่ผิดประเวณีนั่นเองซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือบทลงโทษอันรุนแรงกับบุคคลหนึ่งที่เขากระทำผิดประเวณีและล่วงละเมิดทางเพศ ซุบฮานัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวของเราและลูกหลานของเรานั้นรอดพ้นจากการลงโทษเหล่านี้ และไม่ให้ตัวของเราและลูกหลานของเราญาติพี่น้องของเรานั้นกระทำผิดประเวณี